ชนก็ตาม และในการเป็น ณบริเวณ ภายในวัดไผ่ล้อม และในสากลโลก สังฆานุภาพ และอานุภาพแห่งความตั้งใจนานานับประการ ในพิธีการจะมีตั้งแต่ โดยเฉพาะพระสงฆ์ ทุกรูปของวัดไผ่ล้อม
ตักถึง3 เมตรสูง5 เมตรประทับนั่งบนหนุมาน บัดนี้ วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่ง หลังจากที่ได้ทำการซ่อมแซมและ เพิ่มเติมอีกหนึ่งแล้วก็จะ เพิ่มได้ถึงวันละ6 ถึง 8 ศพ นะครับซึ่งเป็นการเรียกว่าช่วยเหลือต่อมวลมนุษย์ต่อคนที่ไร้ยากและยากไร้ นะครับในนามของกองทุนหลวงพ่อคูณ กองทุนสวดเผาฟรีวัดไผ่ล้อม ครับในขณะนี้ มาเลิกมหาชัย ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมวัสสันตรายโย มเหสุงสัพพระโสสิทธิ์ แห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณ เป็นตัวแทนของคณะศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อน้ำฝน จะได้ทำการจุดเทียนนพพระเคราะห์ อัคคีพาหูปุพัง นมัสกริยะเทวะ ครูอาจารยังอหังพันเตปูเชมิสัทธาโสถี พระวันตุเม ด้วยพลังอำนาจ แห่งองค์พระสุริยะมหาเทพพระอัคนีเทวราช เทพพยดา ขอบารมีแห่งพระองค์ ได้โปรดเมตตา ที่ได้ทำการถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาประทานพรด้วยเถิดพระเจ้าข้า อิติปิโสวิเสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเส พุทธคือองค์พระพุทธกัสสโปธาอำนาจบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทั้งห้า
แล้วก็องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลอัตลักโข มาแล้วจะต้องตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับ อย่างที่อาจารย์เบ้นบอกไว้ว่า อิติปารมิตาติงสังสัพพัญญูมหตาอิติโสอิติโสอิโสอิเสนโม อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธิ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธนะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธนะเปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาสมบัติเปิดโชคความโชคดี เปิดความสมปรารถนาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจัญไรหายไปให้มีแต่ความโชคดีตลอดกาลนานเทอญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอน้ำมนต์มนต์นี้จงมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลัง มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้นำไปอาบหรือจากปากถึงอ่านก็จงเกิดแต่ความมงคลมีความสมเร็จสมปรารถนา ทุก
การเรนะ ธัมมังปูเชมิ อินะมัสสา มิ สุปฏิปัน ในบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ทำการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นทางถาวรวัตถุ มงคลวัตถุ แห่งวัดไผ่ล้อมแห่งนี้แล้วไซ มา ซึ่งความสุขกาย สุขใจ ให้เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่าง ไม่ว่าพระเดชพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อภิปูชยามิ ยะมหังครูอาจาริยรังสรณังคโตอิมินาสการเรนตัง อภิปูชยามิ ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อิมินาสการเรนตัง อภิปูชยามิ อิมังสูปะพยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภชนานัง อุทกังวรังอิทังปุชุปะกรณังปฏิกันหาตุสาธุกังเตปิสุเขนะจาอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนัง โภชนานังอุทกังวรังอิทังปุชุปะกรณังปฏิกันมุนิวรวจนังครูอาจาริยเทจะไหว้ พระอิศวร พระนารายณ์ ไหว้เทพเทวดา บายสีหลัก บายสีตอ บายสีปากชามเครื่องสักการะ สัพพพัตโภชนา ทั้งข้าวและหวานนี้ อีกทั้งผลหมากรากไม้ท่วนทั่ว เขตปฐพี ธรณีแห่งนี้ ขอคุณครูอย่าละเลย พุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะเตเชนะ เตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันฟ้าอภัยบาป ขอทุกท่านจงได้ตั้งจิตน้อมใจ ในการบวงสรวงครั้งนี้ ก็ได้ถึง
กับอาจารย์เบ้นอาจารย์พรชัย นัดกันทาง จิต วันนี้วันอะไรไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าจะต้องทำในวันนี้ ถึงเวลา เทพเพียรร้อง ที่อาตมาภาพ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยว่าจะไม่สำเร็จแม้แต่เรื่องเดียว สิ่งที่สำเร็จนั้นมันเป็นเรื่องแห่งความดีทั้งสิ้น มันก็เป็นผลสำเร็จทุกประการ ดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และโดยเฉพาะ ในยุคนี้มหันตภัย ธิและปัญญา ในการที่จะดำเนินชีวิต ด้วยความประมาท เลี้ยวขวามา ส่งคนตาย ยังประโยชน์ช่วยเหลือทั้งคนตายและคนเป็น ถึงได้บอกว่า
สติชโยชโยนิจจังสัพพทุกขังวินาศสันติ ประวิสติชโยชโยนิจจังสัพพทุกขังวินาศสันติ ปฏิสนธิตังมหาลาโภชโยมงคลจักรวารังพระวิสติชโยชโยนิจจังสัพพทุกขังวินาศสันติลาโภชโยนิจจังพระวันตุเต สัพพทุกขังวินาศสันติสันนัทโทคติโยตะประติชายี ตะประติพรหมโนอัฏฐสัพพมโหรตัง
สุขภาพแข็งแรง
พุทโธ
เป็นร่มโพล่มไทรพุทธศาสนาสืบต่อไปนะ
ตะประติเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะสุวัตถิโหตุสัพพทา สิทธิกิจจัง กิจจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้าง ขอทุกท่านจงได้สิทธิกริยตถาคโต องค์สมเด็จพระสันเพชรเสด็จมารมอดชั้นใดแล้ว ขอให้ปลอดภัยแพร่วคลาดแคล้วพ้นภัยผ่านฉันนั้นแลนา สิทธิเตโชชโยนิจจัง เดชอำนาจทั้งผองอริปองให้ห่อนราว มีชัยชนะทุกด้าวนิราชร้างไพลีแลนา สิทธิลาโภนิรันตลัง ขอสัพพราชทุกสิ่งสรร จงนิรันดร์หลั่งล้นวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
วันที่31นะ31 สิงหา จะประชุมเพลิงได้เป็นปกติ โดยด้านหลังของพระสงฆ์เต่าจำลอง ไม่มีการหยุด หลวงพ่อน้ำฝนบอกว่าไม่มีการหยุด ในแต่ละวันปลอดมลพิษ จึงเป็นความจำเป็น มีเครื่องเส้น มีเครื่องเส้นนานาชนิดเพราะว่าทุกท่านทุกคนที่เป็นคณะศิษย์จะไม่เคอร์ฟิวเป็นที่ทราบ แต่ทุกคนทั่วโลกจะ
บอกกล่าวต่อ ดวงวิญญาณ ทุกดวงที่ยังได้เวียนว่ายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ดี ท่านที่ได้รับทุกข์ทรมานก็ดี วันนี้หลวงพ่อได้เมตตานะครับ กระทำพิธีเซ่นไหว้ต่อดวงวิญญาณทั้งหลาย เนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคล เรียกว่าวันฟ้าอภัยบาป ก็ทำกิจพิธีใดๆก็ล้วนก็เป็นมงคล สืบเนื่องจากวัดไผ่ล้อม เป็นวัดต้นแบบในการฌาปนกิจ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเผาศพผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 เผาฟรี ที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เมตตาต่อญาติโยม ทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะมีจะจนจะรวยหรือยากไร้ขนาดไหนหลวงพ่อก็ไม่ศพของผู้เสียชีวิต ผ่านมาก็หลายปีทำให้ฌาปนสถานเมรุของวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ก็ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา อย่างที่หลวงพ่อได้ประชาสัมพันธ์ไปเบื้องหน้านี้แล้ว วันนี้ก็ถือฤกษ์งามยามดีวันฟ้าอภัยบาป พุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอมิตาพุทธเจ้านั้น เมตตาที่จะรับดวงจิตวิญญาณของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ไปบังเกิดยังดินแดนของท่าน โดยจะอ้างอำนาจถึงคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอมิตาพระพุทธเจ้า บารมีพระเมตตาแห่งองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม บารมีความเมตตาขององค์พระสถามปราบมหาโพธิสัตว์ จะได้ฉุดช่วยดวงจิตของเรา
เรียนไป
เสีย
ยง
และพระมหาโพธิสัตว์อีกมากมายอยู่ด้วย ทรายในแม่น้ำมหาคงคา หนึ่งในนั้นอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวา คือองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม อีกทั้งองค์พระสถามปราบมหาโพธิสัตว์เจ้า ทั้งสามพระองค์ทรงปกครองดินแดนสุขาวดีบารมี องค์พระสิทธิพันธ์หรือองค์พระตีจารย์สุขาวดีไซตีทิศตะวันตกด้วยเทอญ
เราทั้งคู่ นะครับมาตัด
พุทธธรรมนำจิตให้ ย่อมพาใจ คลายร้อนลงสุขในใจตน ผู้ใด ใฝ่อา ยึดตามน้อมนำไว้ ธรรมชาติ ได้ เวทนาและรูป คน ย่อมกำหนด รวมว่ารูปขันธ์ รูปสงเคราะห์ เพื่อให้เหมาะสมหนึ่งเดียว เกี่ยวข้องแห่ง ทุกสิ่งเป็นธรรมชาติที่มิอาจจะเป ลี่ยนแปลง
รับ เครื่องเซ่น เครื่องเซ่นเครื่องไหว้ให้แก่ดวงวิญญาณทุกดวง ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มาทำพิธีประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลและประชุมเพลิงที่ฌาปนสถานวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ ก็ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวง มาร่วมอนุโมทนาในบุญกุศล ที่วัดไผ่ล้อมนั้นจะซ่อมแซมเตาเผา ที่ทำพิธีฌาปนกิจดวงวิญญาณทุกดวงไปแล้ว แล้วก็จะสร้างเตาเผาขึ้นใหม่ เพื่อเป็นการสงเคราะห์แก่ผู้เสียชีวิต จะได้รับความสุขยามบั้นสัมปรายภพสืบต่อไป ดวงวิญญาณทุกดวง วันนี้โปรดรับรู้รับทราบ คณะสงฆ์ คณะศิษย์ทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำพิธีฌาปนกิจศพต่างๆ นานา อันมีท่านอาจารย์บุญส่ง บุญชุน คุณกิต สุนทรสุวรรณ เป็นเสาหลักแห่งการประกอบพิธี เขาเรียกว่าเผาศพทุกราย โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาโควิด-19 นั้น ได้ทำการฌาปนกิจไปทั้งหมด 151 รายแล้ว และผู้ที่เสียชีวิตธรรมดาก็คือปกติ ก็ยังมีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะปีนี้ในการทำพิธีประกอบพิธีประชุมเพลิงฌาปนกิจศพที่เมรุวัดไผ่ล้อมนั้น ต้องใช้คำว่าแน่น เยอะตลอด ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลาย ที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม กองทุนสวดเผาฟรี กองทุนหลวงพ่อคูณ ในนามมูลนิธิหลวงพ่อคูณ เพื่อให้การสงเคราะห์ แก่ผู้ยากไร้ทั้งหลาย ได้มีโอกาสได้รับการสงเคราะห์จาก กองทุนสวดเผาฟรี กองทุนหลวงพ่อพูน ภายใต้การดูแลของมูลนิธิหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อม ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เครื่องเซ่นไหว้ ต้องใช้คำว่า ครบทุกสิ่งทุกอย่าง เรามอบ เราให้ท่าน ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดเคลือบแฝง บรรณาการดวงวิญญาณทุกดวง ได้ลงมารับเครื่องเซ่นไหว้ ต้องใช้คำว่าอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยญาณวิถีต่างๆนานา วันนี้ประกอบพิธีทั้งไทย แล้วก็ทั้งจีน ให้ได้รับ รู้รับทราบ ถึงจิตอันบริสุทธิ์ ที่คณะสงฆ์ คณะศิษย์ วัดไผ่ล้อมคณะศิษย์พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระมงคลสิทธิการ หลวงพ่อพูนอัตตรักโข ด้วยความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างยิ่ง แล้วโดยเฉพาะ เมรุศาลาบำเพ็ญกุศลนั้น เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณ ที่ทำไม่เสร็จ อาตมาภาพ ได้มาสืบสานต่อจนเสร็จรุ่ล่วง ภายหลังในการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณท่านได้ละสังขาร ฌาปนสถานเมรุวัดไผ่ล้อมนั้น ได้ทำการสร้างขึ้นใหม่มา16 ปี พร้อมกับเตาเผาศพ หลังนี้นะครับ แต่ด้วยปีนี้ต้องบอกว่าใช้งานหนักจริงๆต่อไปนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือหลังจากที่ ซ่อมแล้วก็สร้างเตาใหม่แล้วเนี่ย จะให้ บริการ แก่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ววันละอย่างต่ำ6 รายถึง8 ราย นี่คือสิ่งที่ต้องการทำโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาในวัดไผ่ล้อม ญาติมาติดต่อ มาขอความอนุเคราะห์ในการทำพิธีฌาปนกิจศพที่วัดไผ่ล้อมนั้น ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมันเผาศพ ค่าเจ้าหน้าที่คนงาน พระสงฆ์สวด ไม่มีไปการไปเรียกเก็บ แต่อย่างหนึ่งอย่างใด จะเป็นการสวดเผาฟรี 100% ตามปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณอัตตลโข ซึ่งคณะสงฆ์คณะศิษย์ทุกคนต่างทราบดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณนั้น ให้การสงเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ญาติโยมทั้งหลาย ยามท่านมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณก็ยังปกปักรักษาคุ้มครองคณะศิษย์ทุกคนให้ประพฤติปฏิบัติความดีงามมาโดยตลอด โดยใช้หลักธรรมที่ว่าศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ดวงวิญญาณทุกดวง จิตวิญญาณทุกจิต ที่ท่านทั้งหลายลงมาประชุมสโมสรมานั่งฟังการเทศน์บรรยายธรรมให้พวกท่านฟังครับ ท่านก็จะเกิดดวงตาเห็นธรรม ดวงจิตจะได้สู่สุคติในบั้นสัมปรายภพสืบต่อไปนั่นเอง นี่คือสิ่งที่นานๆจะมีการทำหนึ่งครั้งก็คือการรวมดวงวิญญาณทุกดวงลงมารับเครื่องเซ่น ให้ท่านได้มารับ มานั่งดื่มมานั่งกิน เครื่องเซ่นไหว้ที่บรรจงจัดด้วยจิตอันบริสุทธิ์ เพราะนั้นอานิสงส์ใดทุกประการก็ขอจงสำเร็จเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ให้แก่คณะศิษย์ทั้งหลาย ในการสร้างบุญเพื่ออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณทุกดวง ก็ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญให้กับญาติโยมทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์ แล้วก็ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเตาเผาศพนั้น มันสามารถช่วยกันสลายร่างผู้เสียชีวิตแล้ว ได้อย่างดีเยี่ยม ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายนะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรที่จะมีการพิธีประกอบพิธีการเผาครับอาจารย์ ก็ขอเชิญอาจารย์บุญส่ง บุตรชุน บุญกิจ
มีอะไรก็โยนเข้าไป ให้เข้าไป เบิกทางเข้าไป
นะโม เตจัง วะโม ตา นะโม เตจัง วะโม ตา นะโม
พิธี ขออานิสงส์นะครับ แห่งการที่วันนี้ได้เซ่นไหว้ดวงวิญญาณทุกดวงได้มารับเครื่องไหว้เครื่องเซ่นของคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม คณะศิษย์ผู้ใจบุญในการประกอบพิธี ก็ขอเป็นอำนาจพลังบารมีให้แก่ญาติโยมทั้งหลายนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ชมที่ร่วมบุญกับคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมนั้น จงมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ ให้ประกอบสัมมาอาชีพก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะมหันตภัยร้าย ไวรัสโคโรนาโควิด-19 ขอให้ญาติโยมทั้งหลายผ่านพ้นอุปสรรคอันใหญ่หลวงนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ดำเนินชีวิตให้มีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ ให้มีแต่ความโชคดี โชคดี โชคดี ทั่วกันทุกท่านเทอญ ขออำนวยพร ขอเจริญพรครับ